ปปช.นัดพิจารณาคำร้องของนายกรัฐมนตรีในคดีโครงการรับจำนำข้าวและคดีถอดถอนนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ออกจากตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรค่ะวันนี้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.นัดประชุมเพื่อพิจารณาคำร้องขอของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่ขอให้ปปช.สอบพยานเพิ่มเติมในข้อกล่าวหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ฐานไม่ระงับยับยั้งโครงการรับจำนำข้าวอีก สิบเอ็ด ปากใน สิบสาม ประเด็นและขอส่งเอกสารเพิ่มเติมอีกจำนวนมากซึ่งคณะกรรมการปปช.จะพิจารณาว่าจะอนุญาตตามที่นายกรัฐมนตรีร้องขอหรือไม่โดยรายชื่อพยานบุคคลที่นายกรัฐมนตรีเสนอมีทั้งนักการเมืองข้าราชการระดับสูงและที่เกี่ยวข้องกับโครงการรับจำนำข้าวนอกจากนี้ที่ประชุมจะนำข้อสรุปขององค์คณะไต่สวนยื่นขออภัยค่ะองค์คณะไต่สวนคดียื่นถอดถอนนายสมศักดิ์เกษรนนท์ออกจากตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรกรณีการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญประเด็นที่มาสวเข้าสู่การหารือของคณะกรรมการปปช.ด้วยแต่ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะลงมติถอดถอนวันนี้หรือไม่เนื่องจากนำเข้าสู่การพิจารณานัดแรก